สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube เฉลิมอุบลคนหนองบัวแดง ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามากด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเฉลิมอุบลคนนนท์มดแดงนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพบปะเพื่อนๆ ก็มาแจ้งนะครับว่าตอนนี้สถานะ การเป็น YouTuber นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านกฎ YouTube แล้วก็เปิดสร้างรายได้มาแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนเต็ม ครับในช่วง 2 เดือนนี้ก็เป็นช่วงของการเก็บสะสมเหรียญนะครับ คือเปิดสร้างรายได้นะครับและเรียบร้อยก็จะเป็นการเก็บเหรียญ เพื่อให้ครบจำนวนเหรียญนะครับ ก็คือ 10 เหรียญดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะรับ รหัส พินนะครับ เพื่อมากรอก ยืนยันที่อยู่ในระบบ Google AdSense นะครับ ตอนจากการตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ก็ เขาแจ้งว่าจะส่งมาแล้วนะครับ จะส่งมาแล้วประมาณวันที่ 4 สิงหาต้นเดือนนะครับที่แล้ว ในระบบเขาแจ้งว่าเขาจะใช้เวลาแค่ 2-4 สัปดาห์นะครับ ในการที่จะส่งมาให้ ก็ อยู่จังหวัดอุบลราชธานี ก็คิดว่าไม่น่าจะนานนะครับ ในความคิดตัวเองนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผ่านไปแล้วจะสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ยังไม่มาครับ ยังมาไม่ถึง ไม่รู้ไปติดอยู่ตรงไหนนะครับ รหัสพินนะครับ หรือว่าไปติดออก ฉลาก อยู่เมื่อต้นเดือนกันยาก็ไม่ใช่นะครับ เพราะไม่ใช่เลขนั้นแน่นอนนะครับ 95 ตัวหรือ 71 ตัว นะครับ คงไม่ใช่เลขนั้นนะครับ ครับก็รออยู่ครับเพื่อนๆก็ สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่ 1 ก็รอสัปดาห์ที่ 2 ก็รอ มันไปเปิดดูกล่องเมลหน้าบ้าน ว่าจะเซอร์ไพรส์ก็ยังไม่เซอร์ไพรส์สักทีนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมี moment มี อารมณ์แบบ เพื่อนๆที่เขามาลง YouTube นะครับว่า โอ้ได้รับแล้วครับ Google AdSense นะครับ พินครับได้รับแล้วนะครับ ก็ ถือโอกาสจะได้ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่จะเก็บเหรียญตอนนี้ก็ครบ 10 เหรียญแล้วนะครับ 10 เหรียญตั้งแต่ประมาณเดือนเศษๆนะครับ ก็ครบนะครับ ก็ ยังเป็นช่วงอยู่ระหว่างรอนะครับ รอที่จะยืนยันที่อยู่นะครับ ก็จะเป็นความสำเร็จขั้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ เป็นความภาคภูมิใจอีกขั้นหนึ่งของชาวเราชาว YouTube นะครับ ซึ่งทุกคนที่ผ่านแล้วก็ จะรอพินกันนะครับ พินนี่ไม่ใช่เสียงพินนะครับ ที่จะมาดีดพินนะครับเพื่อนๆ เป็นรหัสตัวเลขที่จะมากรอกยืนยันที่อยู่ในระบบ Google AdSense นะครับ ไม่ใช่เสียงพินโดดดีตรงเสียงพินโดดดีตรงไม่ใช่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามาก็ต้องดีใจแบบนั้นเหมือนกันนะครับครับอันนี้คืออีกขั้นตอนในความสำเร็จหนึ่งที่เราจะต้อง ภูมิใจนะครับ ก็คือการรอรับพินนะครับ เพื่อที่จะเก็บสะสมนะครับ สร้างรายได้ แม้ว่า รายได้นี้จะมากหรือน้อย เราก็ ไม่สามารถคาดคะเนได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่างโน่นนี่นั่นนะครับ แม้จะไม่มากไม่เนอะ แต่ก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆก็ เป็นรางวัลแห่งความพยายาม เป็นรางวัลแห่งความ ภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้ใช้ความรู้ความสามารถ ได้มีมิตรภาพกับทุกๆคนจากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม นี่คือผู้มี เป็น ที่เขามอบความรักนะครับ มอบความ อะไรให้กับเรานะครับ ก็ น้ำใจเนาะก็ทุกๆอย่างนะครับ เป็นมิตรภาพซึ่งดีต่อกัน ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะครับ ตอนนี้ก็แค่อยู่ในระหว่างการรอพินครับเพื่อนๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ไม่รู้จะติดขัดตรงไหน ถ้าเพื่อนคนไหนแล้วมีข้อเสนอยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อจะได้ คลายความวิตกกังวลลงไปนิดนึงนะครับ สัปดาห์ที่ 4 แล้วยังไม่มา ไม่รู้ติดเพราะอะไรครับ ก็ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมาอัปเดตสถานะ การแข่งเพศนี้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆครับ ก็เจอกันในไลฟ์สดช่องอื่นๆบ้างนะครับ ครับ ก็ เพื่อนๆที่มาติดตามรับชมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราค่อย ได้ เจอกันนะครับใน คลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมเอาไว้เจอกันนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ